สวัสดีครับก็มาพบกับช่องเทโรกราฟคลิปนี้ก็เช่นเคยว่าจะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กัน ซึ่งในช่วง 2-3 สัปดาห์นี้ก็อยู่ในช่วงของการโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง SHIN KAMEN RIDER ข่าวสารต่างๆ ก็เลยจะเทไปทาง SHIN KAMEN RIDER ซะเยอะ เรื่องที่น่าสนใจจากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ เรื่องย่อของดงบราเธอร์ส Final Live Tour KAMEN RIDER GEATS หรือ Buckle Fantasy จะถึงเวลาออกโรงกันแล้ว รายได้จากสัปดาห์เปิดตัวของ SHIN KAMEN RIDER และมาทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครลับที่เพิ่งเปิดเผยมาในสัปดาห์นี้ ก็มาเริ่มกันที่ดงบราเธอร์ส Final Live Tour งานนี้พูดง่ายๆ ก็เหมือนกับของ Kamen Rider ที่จะมีงาน Final Stage ที่เหล่านักแสดงจะได้มารวมตัวกัน พูดคุยและพบปะกับเหล่าแฟนๆ เป็นการทิ้งทวนหลังจากเรื่องจบนั่นเอง ซึ่งในงาน Final Live Tour นี้ก็จะมี Stage Show ที่จะเป็นเนื้อเรื่องแบบ original ที่ไม่เหมือนกับในทีวีอีกด้วยสำหรับเรื่องราวในคราวนี้ก็จะใช้ชื่อว่าการพิพากษาแห่งนรก ซึ่งเรื่องย่อก็คือทาโร่กำลังถูกพิพากษาจากราชาเอ็นมะ ในข้อหาที่เขาเป็นจอมอหังกา เลือดเย็น และแข็งแกร่งสุดๆ เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นฮีโร่ได้หรือไม่เหล่าพยานได้ถูกเรียกตัวมาเพื่อช่วยในการไต่สวนครั้งนี้ ทาโร่จะสามารถกลับสู่โลกเดิม หรือจะต้องลงนรกไปทั้งแบบนี้กันแน่ ฟังเรื่องย่อแล้วก็ต้องบอกว่ายังคงปั่นกันสุดๆเหมือนเดิมสำหรับราชาเอ็นมะ ถ้าใครไม่รู้จัก ผมพูดสั้นๆก็คือ เหมือนท่านยมบาล ที่จะคอยพิพากษาคนที่ตายแล้ว ว่าจะได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก แต่การที่ทาโร่ได้ไปพบกับท่านเอ็นมะแบบนี้ ก็แปลว่าเขาตายไปแล้วหรือเปล่า แต่ใครจะทำให้ทาโร่ตายได้ หรือจริงๆก็แค่ทาโร่โกหกเยอะเกินไป ก็เลยตายจนได้ไปพบกับราชาเอ็นมะสำหรับในเรื่องของตอนนี้ก็เขียนบทโดยคุณโทชิกิอิโนอุเอะคนเดียวกับที่เคยเขียนบทในซีรีส์ด้วย ไว้ถ้าผมมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่น่าสนใจ ก็จะเอามาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับ ถัดมากับข่าวสั้นๆ ของร่างสุดยอดของเหล่าไรเดอร์จาก Kamen Rider GEATS ที่ก็ต้องย้ำกันว่าเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น อาจจะจริงหรือโม้ไปเลยก็ได้ แต่เอาเป็นว่าฟังกันสนุกๆไปก่อน ซึ่งแหล่งข่าวก็ยังย้ำกันว่าร่างสุดยอดของ Kamen Rider GEATS จะมีชื่อว่า Boost Form Mark 9 ถัดมากับ Buckle ที่ทุกคนรอคอย Fantasy ซึ่ง Buckle ชิ้นนี้จะเป็นร่างสุดยอดของ Kamen Rider Tycoon อันนี้ผมว่าก็น่าสนใจเลยนะครับ ว่าถ้ามาเป็นร่างสุดยอดจริง เล่นแต่เสียงในเข็มขัดมันจะดูน้อยเกินไปหรือเปล่า แบบนี้อาจจะเป็น buckle ที่มาเป็นคู่ เหมือนกับคอมมานทวินบัคเคิลก็เป็นได้ และร่างสุดยอดของบัฟฟาก็จะใช้ buckle ที่มีลักษณะของซอมบี้ อันนี้ผมงงเลยนะครับ ว่าทำไม ยังคงเป็นซอมบี้เหมือนเดิม แต่พอมาคิดๆดู Boost Buckle ยังมี Mark II ได้ Buckle ชิ้นอื่นก็น่าจะมีเวอร์ชันอัปเกรดกันได้เหมือนกัน และก็น่าจะเข้ากับคำพูดที่ว่ามิจินากะใช้ซอมบี้ได้เชี่ยวชาญที่สุดแล้ว ถ้าเปลี่ยนไปใช้ buckle อื่น มันจะดูแปลกๆกันหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าสำหรับข่าวนี้ก็ฟังกันไปสนุกๆก่อนละกันนะครับ ถัดมากับเรื่องราวของภาพยนตร์ที่แฟนๆไรเดอร์รอคอยกันอย่าง SHIN KAMEN RIDER ที่ได้เข้าฉายอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว และหนังเรื่องนี้ก็ทำรายได้เป็นอันดับ 2 ในตารางบ็อกซ์ออฟฟิศญี่ปุ่น แพ้ให้กับเรื่องที่เข้าฉายในสัปดาห์เดียวกันอย่าง My Happy Marriage หนังที่ถูกดัดแปลงมาจากนิยายและมังงะชื่อดัง กับเรื่องราวความรักที่ไม่เหมือนใคร ระหว่างทหารชั้นยอดกับเด็กสาวที่เติบโตมาจากครอบครัวที่ถูกกดขี่จากที่ผมได้ยินมาหลายๆคนก็พูดกันว่านิยายกับหนังเรื่องนี้ดังมากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับสำหรับ SHIN KAMEN RIDER ที่เปิดตัวอยู่ในอันดับที่ 2 ก็ทำรายได้ 3 วันแรกไป 542 ล้านเยน ซึ่งก็ถือว่าน้อยที่สุดในบรรดาชินซีรีส์เลยนะครับชินอุลตร้าแมนเปิดตัว 3 วันแรกได้ไป 993 ล้านเยน ชินก็อดซิลล่าเปิดตัว 3 วันแรกได้ไป 845 ล้านเยน หนึ่งในสาเหตุที่ผมว่าชินคาเมเดอร์เปิดตัวค่อนข้างทิ้งห่างจากชินอุลตร้าแมนก็คือหนังเลือกที่จะเปิดตัวในวันศุกร์เป็นรอบพิเศษรอบเดียว พูดง่ายๆก็คือ รายได้หายไปเกือบ 1 วันเต็มๆ ซึ่งนักวิเคราะห์ก็คาดเดากันว่าชินคาเมเดอร์น่าจะทำรายได้ตลอดการฉายได้ประมาณ 2.5 พันล้านเยน ซึ่งก็มีโอกาสที่จะสูงกว่านี้ได้ แต่ก็ไม่น่าเกิน 3,000 ล้านเยนแน่ๆ ซึ่งก็ต้องเรียกว่าน้อยที่สุดในตระกูลชินกันเลยนะครับ ชินอุลตร้าแมนทำรายได้จบไปที่ 4.44 พันล้านเยน ชินก็อดซิลล่าทำรายได้จบไปที่ 8.25 พันล้านเยน ตอนนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าให้ในสัปดาห์ที่ 2 อันดับยังคงอยู่ที่เดิม หรือไม่ร่วงลงไปเยอะนะครับ และเพื่อเป็นการเรียกคนดู เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาทาง Twitter ของชินคาเมเดอร์ก็ได้มีการเปิดเผยรายชื่อตัวละครและนักแสดงสมทบอื่นๆ ที่อยู่ในหนังเรื่องนี้ ก่อนที่ผมจะเริ่มพูดก็เตือนกันก่อนว่า ข้อมูลในส่วนนี้อาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวของหนัง ถ้าใครไม่อยากรู้ก่อน ก็ข้ามกันไปได้เลย ตัวละครแรกที่เปิดเผยมาเลยก็คือโชออกคาเมเดอร์หมายเลข0ที่รับบทโดยคุณมิไรโมริยาม่าซึ่งร่างก่อนแปลงร่างของเขาก็คือมิโดริคาวะอิจิโร่พี่ชายของรูริโกะนั่นเองสำหรับโชออกก็คือมนุษย์เสริมพลังผีเสื้อนะครับ ถัดมาก็คือผู้ก่อตั้งของช็อกเกอร์ที่รับบทโดยคุณซูซูกิมัตสึโอะถัดมามนุษย์ดัดแปลงตั๊กแตนรุ่นผลิตจำนวนมาก พวกมันมีพลังทัดเทียมกับคาเมเดอร์และเข้าต่อสู้แบบเป็นกลุ่มด้วยความเกรี้ยวกราด ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือช็อกเกอร์ไรเดอร์นั่นเอง คุณยูทากะ ทาเคโนอุจิ รับบทเป็นชายจากรัฐบาล คุณทากุมิไซโตะรับบทเป็นชายจากหน่วยข่าวกรอง คุณทาเคโนอุจิกับคุณไซโตะก็เคยมีผลงานในจักรวาลชิน ทั้งชินก็อดซิลล่าแล้วก็ชินอุลตร้าแมน คุณนาโอโอโมริให้เสียงของคุโมออก คุณมาซามิ นากาซาวะรับบทเป็นซาโซริออก คุณนากาซาวะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยมีผลงานมาจากชินอุลตร้าแมน ซาโซริออกเองก็เป็นตัวละครที่อยู่ในภาคมังงะชินคาเมเดอร์ช็อกเกอร์ไซอีกด้วย คุณคานาตะฮองโก รับบทเป็น เคเคออก เคเคก็ย่อมาจากคามาคิริคาเมเลียน ก็เป็นมนุษย์เสริมพลังสายผสม เหมือนกับมนุษย์ดัดแปลงของเกลช็อกเกอร์ในเวอร์ชั่นต้นฉบับนั่นเอง คุณโทริมาซึสกะให้เสียงภาค เค เค ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มาจากมังงะชินคาเมเดอร์ช็อกเกอร์ไซซึ่งตัวละครนี้ก็ยังอ้างอิงไปถึงหุ่นยนต์นักสืบเคที่เป็นผลงานของอาจารย์อิชิโนโมริอีกด้วยสำหรับคุณโทริมาซึสกะถ้าใครยังจำกันได้ เขาก็คือนายท่านชิบะทาเครุหรือชินเคนเรดจากชินเคนเจอร์นั่นเอง คุณมิคาโกะอิชิคาวะรับบทเป็นคุณแม่ของอิจิโร่ คุณชูเฮ อุเอซึกิ รับบทเป็นชายในเสื้อสูทสำหรับหลายคนที่กำลังคิดว่าทาง Official ปล่อยข้อมูลของตัวละครลับออกมาแบบนี้ เป็นการ spoil เนื้อเรื่องทั้งหมดเลยไหม ส่วนตัวผมที่รู้เรื่องราวทั้งหมดมาแล้ว ก็ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ประมาณ 40% ของเนื้อเรื่องเท่านั้นเอง เนื้อเรื่องก็ยังมีอะไรเซอร์ไพรส์นอกเหนือจากนี้แน่นอน และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง แฟนตาซีจะใช้บัคเคิลของไทคูนหรือไม่ และ SHIN KAMEN RIDER ในสัปดาห์ที่ 2 จะยังคงแรงกันอยู่หรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันในด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ